รายการรถโรงเรียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เชฟโรเลตโซนิกโซยู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รถโรงเรียน แอล แอล พี ดี นะครับแหมวันนี้คุณดูเรียบร้อยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ แน่นอนวันนี้เรานะฮะจะกลับมานะฮะทั้งรักเรียนเล่นฝันนะกับศิลปินคนดังของเรานะฮะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนราชินี
ใช่แล้วครับวันนี้รถโรงเรียน แอล แอล พี ดี ของเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนราชินี ที่นี่เขาเป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่ไปเช้ากลับเย็นเหมือนโรงเรียนปกติละครับแล้วก็ยังมีทั้งนักเรียนประจำที่กินนอนที่นี่ด้วยนะครับ แต่ที่พิธีกรของเรามาเยือนถึงในโรงเรียนแล้วไม่มีเสียงน้องๆกรี๊ดกราดเหมือนทุกทีเนี่ยโอ้ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เขาขึ้นชื่อมากในเรื่องเกี่ยวกับการอบรมสั่งสอนความเป็นกุลสตรีไทยทั้งเรื่องกิริยามารยาทความอ่อนช้อยงดงามแม่ก็ดูจากนักเรียนของเขาสิครับเรียบร้อยเรียบร้อยสมกับเป็นกุลสตรีจริงๆว่าแต่แขกรับเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนราชินีของเราในวันนี้จะเป็นใครโอ้ยต้องเชิญชมกันเลยละครับ
ศิลปินที่จะพามาวันนี้นะครับถือว่าเป็นสาวสวยเสียงดีเป็นนักร้องนักล่าฝัน
อืม อืม
ซึ่งเสียงทรงพลังอลังการมาก
ใช่แล้วครับ
ต้อนรับเธอเลยมา
ไปพบเลยดีกว่า
ขอต้อนรับพัชชา เขาบอกว่าเป็นหญิงราชินีโดยแท้เลยนะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะอย่างพัชชาเนี่ยเรียนมาตั้งแต่
ครับผม
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาล
อืม
จนถึงม ห้า เลย
ใช่
โอ้โหเรียนนานขนาดนี้ถึงว่าเรียบร้อยเลยนะตัว
<laughs>
เออต้องเป็นเหมือนผ้าที่พับไว้
ใช
เออกลับเป็นผ้าที่พั
่
เออ
บไว้ในตู้เสื้อผ้าด้วย
เอ
<laughs>
และ
อ
ล็อกล็อกด้วยใช่
ล็อกปิดเซฟด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลยล่ะ
อย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลย
เออรถโรงเรียนเนี่ยนะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่หกแล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็โอ้โหแบบเขาบอกว่าการที่จะเข้ามาถ่ายทำในโรงเรียนมาย้อนวันวานที่นี่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควร
โอ้ยไม่ยากอะไรหรอกครับหกปีนี่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่นะ
เนอะหกปีไงครับ ครั้งครั้งแรกฮะครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
โอ้โห ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ผมไม่ได้มีโอกาสมาเลย
พัชชาเลยเป็นคนแรกที่รถโรงเรียนได้พากลับมาย้อนวันวานที่โรงเรียนแห่งนี้เขาบอกว่ากฎระเบียบมารยาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กนักเรียนโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ราชินี
ใช่แล้ว คือต้องบอกว่ากฎระเบียบต่างๆ ข้อบังคับต่างๆ หรือว่ามารยาทที่โรงเรียนนี้รักษาไว้เนี่ย
อืมอืม
มีบรรจุในหลักสูตรเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียนวิชามารยาท
เรียนวิชามารยาท
ตั้งแต่อนุบาล
เฮ้ย
ไปจนถึงมปลายเลย
โอ้โห
สอนมารยาทอย่างเงี้ยเหรอ
นอกจากจะพาเรามาย้อนวันวานแล้วเริ่มต้นอย่างแรกเลยแล้วกันไปคลาสแบบมารยาทเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
ค่ะ เรียนเชิญเลย
เรียนเชิญเลย
โอเค
นะคะ ตึกนี้ชื่อว่าตึกสุนันทาลัย
ครับ
เห็นถึงเห็นถึงความคลาสสิกแล้วก็คือ ตึกนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนเลยนะ สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ
ตั้งแต่แรกเริ่มเลย
คลาสสิกเก่าแก่มากครับ
ใช่แล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยโปรดให้สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์
อืม
ไว้อาลัยแด่พระมเหสี สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์บรมราชเทวี
อือหือ
แล้วก็ตึกนี้เนี่ยที่ชื่อสุนันทาลัยแล้วก็เป็นชื่อโรงเรียนหญิงล้วนแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะ
โอ้โหยตึกสุนันทาลัยนี่แหละครับ ที่เรียกว่าเป็นอนุสรณ์ของโรงเรียนหญิงล้วนแห่งแรกประเทศไทย และโรงเรียนราชินีแห่งนี้แหละครับ ที่ใครๆต่างก็ขนานนามกันว่า เป็นแหล่งผลิตกุลสตรีอันดับหนึ่งของประเทศ ก็แหม่ดูสิครับ กิริยามารยาทของน้องๆที่เนี่ยเขางดงามจริงๆ ทางรายการก็เลยขอส่งพิธีกรทั้งสองของเรา ไปเรียนมารยาทกับอาจารย์ของที่นี่กันสักหน่อยละครับ
ก่อนอื่นก็ต้องเรื่องการไหว้ก่อน
ว่ายแบบติดอย่างเงี้ยเลยครับอาจารย์ผมไม่รู้แบบที่ถูกยังไง
พิษ
แล้วคุณพัชชาก็พาสองพิธีกรของเรามาเข้าคอร์สการกราบอย่างถูกวิธีแหม่ก็เล่นเอาพิธีกรของเราถึงกับเอวเคล็ดกันเลยทีเดียวละครับ โรงเรียนนี้เขาเข้มเรื่องมารยาทจริงๆครับ
เขายังไงเนี่ย
อ่า
อ๋อเขาชี้ไปด้านนู้นอ๋อโอเค
อ่าแล้วก็
โอ้ย
ปลายเท้าเนี่ยต้องต้องต้องเก็บปลายเท้า
อ๋อต้องเก็บปลายเท้าด้วย
เออ พอดีจอนเข่าเขาเป็นเกานิดนึงครับหายยังเนี่ยเราอะ
นั่งได้นั่งได้นั่งได้
เฮ้คุณผู้ชมดูฝรั่งเอ็นตึงสิครับ
ต้องยืดตัวนิดนึงยืดตัวนิดนึงนะคะยืดตัว ค่ะโอเคค่ะ
พอเถอะครับอาจารย์โอ้ยดูหน้าในเป็กสิครับเขาไม่ไหวแล้วล่ะครับเนี่ย
เวลากราบเนี่ยมือซ้ายต้องลงมาก่อนขวาก็ตามมาแล้วก็ก้มศีรษะลงเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นท่าเขาจะยืดตัวแล้วสวยนะคะ
ดูสิครับพิธีกรทั้งสองของเรามาเข้ารั้วโรงเรียนราชินีได้แป๊บเดียวแม่ไหว้ซะสวยเชียวละครับ แล้วที่โรงเรียนราชินีเขาเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องมารยาทแบบนี้กันมากๆเนี่ยนะครับก็เพื่อให้เด็กๆสมัยนี้ยังคงรักษาความเป็นกุลสตรีที่งดงามและถูกต้องตามหลักวัฒนธรรมไทยเอาไว้นั่นเองล่ะครับ แล้วตอนนี้คุณพัชชาก็ได้พาเราเดินชมโรงเรียนราชินีแห่งนี้กันต่อ
ค่ะนี่ก็คือ พระพันปี
ครับผม
พระพันปีเนี่ยเป็นผู้ที่พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีค่ะ
อืม
ก็ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณอย่างใหญ่หลวงสำหรับโรงเรียนเราเดินเข้าโรงเรียนมาตอนเช้าเนี่ย
ครับ
ครับ
พวกเราทุกคนต้องหยุดไหว้นะคะ
อืม ไปแอบหยิบมานี่เลย
แอบรู้มาใช่ไหมทำไม
สรนสร้างเสริมประสบการณ์ราชินี
ทำไมหนังสือเล่มนี้มันมีดีอย่างไรครับคุณจอห์
ค่ะ
แล้วดู
นวินยูครับ
ดูชื่อด้านล่างฮะ
พัชชา
นี่ยืนอยู่ข้างๆเรา
อเนกอายุวัฒน์เฮ้ย
เออ
หรือว่านักเขียนหนังสือเล่มนี้คือ
นี่ไง
ท่านลือ
ค่ะ
เออเออสุดยอด
อันนี้เป็นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทั้งบังเอิญและพอดีด้วยนะ
อืม
ไปพร้อมๆกันตอนช่วงที่พัดเริ่มซ้อมคอนเสิร์ต
อืม
ของโรงเรียนครบร้อยแปดปีเนี่ยก็ เขียนบล็อกในอินเทอร์เน็ตอย่างนี้อยู่แล้วเป็นไดอารี่ออนไลน์อะไรก็ว่าไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับราชินีเพราะว่าเรากำลังแบบกลับมาโรงเรียนบ่อยๆแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็รวมเล่มซะเลยละกันก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหญิงพัชชานี่แหละ
อืม อืม ครับ อืม
ที่เรียนอยู่ราชินีตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงเรียนจบค่ะ
ใครก็ตามที่เป็นทั้งศิษย์เก่าหรือว่าแม้กระทั่งอาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่าแต่อยากจะ
สนใจ
สนใจเนี่ยสามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ค่ะก็นอกจากที่โรงเรียนราชินีมีขายแน่นอนค่ะก็
ครับ อืม
มีในแฟนเพจของพัดด้วย
อืม
ค่ะ Facebook นะคะเฟซบุ๊ก
ครับผม
ดอท คอม สแลช พัชชา แฟนส์ เอฟเอ
อ่า
เอ็น เอส
และนี่ก็คือความเข้มข้นของสายเลือดราชินีโรงเรียนสุดคลาสสิกแห่งนี้ล่ะครับ รถโรงเรียน แอล แอล พี ดี และเรื่องราวของคุณพัชชายังไม่จบแค่นี้
ไอเด็กคนไหนที่เปิดเก๊ะบ่อยๆแสดงมันซ่อนหนมไว้ใต้เก๊ะ เดี๋ยวหยุดเลย
เฮ้ย
ขำดังมาก
โต๊ะอยู่ไหนโต๊ะอยู่ไหน
ได้คะแนนมากที่สุดของชั้นนะถึงจะได้นั่งโต๊ะนี้
แต่ตอนนี้เราไปค้นหาเด็กดีกับ เซเว่น อีเลฟเว่น กันก่อนเลย
ช่วงเด็กดีอิ่มฟรี สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
น้องๆที่โรงเรียนแม่พระปฏิมาเนี่ยมีระเบียบวินัยจริงๆเลยครับที่เราเห็นน้องๆนะครับเข้าแถวได้เป็นระเบียบวินัยขนาดนี้นะครับเราต้องยกความดีความชอบไปกับสภานักเรียนนี่เลยนะครับเขาคือเด็กดีที่ได้อิ่มฟรีกับเราในวันนี้ครับ และนี่ก็คือเด็กดีของเราในวันนี้นะครับน้องๆสภานักเรียน สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออน้องๆครับพี่อยากรู้ว่าหน้าที่หลักของสภานักเรียนเนี่ยคืออะไรครับ
ก็ช่วยคุณครูฝ่ายปกครองดูแลเรื่องระเบียบวินัยค่ะ อย่างเช่นเราก็คุมแถวน้องๆนะคะ ไม่ให้น้องๆเดินแตกแถวกันค่ะ แล้วก็ไม่ให้คุยกันด้วยนะคะ
เป็นเด็กดีนะครับ รู้จักช่วยเหลือครูบาอาจารย์แบบนี้ วันนี้พี่นิกกี้จะพาน้องๆนะครับ ไปอิ่มฟรี แล้วก็ช้อปปิ้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นน้องๆทุกคนไปกับพี่นิกกี้ไหมครับ
ไปค่ะ
ถึงแล้วเซเว่นอีเลฟเว่นวันนี้อยากกินอะไรหยิบใส่ตะกร้าเลยเชิญ
อุ๊ย พี่นิกกี้คะ วันนี้วันแม่ขอซื้อของขวัญให้แม่นะคะ
ได้ดิครับ อันนี้ดีกว่าดอกมะลิให้แม่
ค่ะ
และนี่คือรางวัลสำหรับเด็กดี
ขอบคุณค่ะ
น้องๆ คนไหนนะครับที่อยากอิ่มฟรีก็ควรทำความดีไว้เป็นนิสัยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่นิกกี้จะบุกไปหาน้องๆ เพื่อพาน้องๆ มาอิ่มฟรีแบบน้องๆ แก๊งนี้ยังไงล่ะครับ
เฮ้
วันนี้นะครับนิกกี้บุกมาตามหาสาวหน้าใสนะฮะที่โรงเรียนปทุมวิไลนะครับกับกิจกรรมใสยกแก๊งถ่าย เอ็ม วี ยกโรงเรียนกับพรโฟมกิจกรรมในวันนี้นะครับพรโฟมก็มีเคล็ดลับหน้าใสนะครับของหนูนาหนึ่งธิดามาฝากน้องๆกันถึงที่นี่นะครับแถมยังมีท่าเต้นเพลงกวนมนเฮมาให้น้องๆโชว์ step dance กันด้วย งานนี้นะครับนอกจากเคล็ดลับหน้าใสแล้วนะครับหนูนาหนึ่งธิดานะฮะยังฝากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกวนมนเฮ cover dance อีกด้วยนะครับ
ค่ะก็ให้น้องๆนะคะ ถ่ายคลิปตัวเองนะคะ อัปโหลดคลิปเต้นกวนวนเฮเลยนะคะ แล้วก็ทีมไหนชนะนะคะ จะได้ถ่าย เอ็ม วี กับพี่หนูนายกโรงเรียนเลย แถมทีมผู้ชนะเนี่ยจะได้ไปเที่ยวเกาหลีกับพี่หนูนาด้วย
ซ้อมเต้นกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาคลิกที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กวนวนเฮนะครับ งานนี้นะครับ คลิกโหวตได้นะครับ ทั้งทีมเต้นกวนวนเฮ cover dance และเพื่อนๆนะครับ หนุ่มสาวหน้าใสที่จะมาเป็น Popular Vote วิงวิง Girl นะฮะ รับรองว่างานนี้แจ้งเกิดทั้งโรงเรียน
สนับสนุนโดยใส่ยกแก๊งถ่าย เอ็ม วี ยกโรงเรียนกับพอนส์